ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแพมด้วยนะคะ
โอเค โอเค แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ น้องแพมลุยเดี่ยวเลยวันนี้ ก่อนอื่นนะคะลูก
หนูทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรค่ะ มามิจะเป็นผู้ช่วยเอง
ต้องตอกไข่
อ่ะ ตอกไข่ค่ะ
ตั้งกดตัวนี้ก่อนแล้วค่อยตอกไหม
ยังไงก็ได้ค่ะ
หนูตอกเลย
ตอก ตอกกับขอบจะง่ายๆค่ะ
แล้วตอกใส่ไหนคะ
ใส่จานเลยค่ะ
ใส่จานเลย
และเดี๋ยวมามิจะเฉลยว่าทำไมเราใช้จานแบนๆ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ไข่แตก
เราต้องทำให้มันแตกอยู่แล้ว เอาเปลือกไข่
อ้าว
เอาเปลือกใส่ไปใส่ถังขยะค่ะลูก
ค่ะ
ค่ะ
พ่อไอ้หนูต้อง
ที่เราก็มาทำให้มันเป็นไข่เจียวค่ะ เอาเลยค่ะลูก
ทุกคนว่าขวดมันแปลกๆไปไหม
<laughs> วันนี้โชว์จากครัวที่สุรินทร์นะคะ
ไม่แปลก
ทำให้มันเป็นไข่เจียวเลยค่ะลูก
โอเคหนูไม่เคยทำไข่เจียวเองไม่เคยจะทำไข่ดาวเอง
<laughs> ค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่นมนะ
นมนี่นมหนูนี่
ใช่ค่ะ นมที่ดื่มแล้วเนี่ยค่ะ นมสดธรรมดาธรรมดาเนี่ยค่ะ
ช่วยยี่ห้อเก่า
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
โอเคแค่นี้พอใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาคนเลยค่ะ
คน มันจะเป็น honey toast ยังไงคะตอนนี้มันยังเป็นน้ำอยู่เลย
โอ้
ทุกคนสงสัยไหม
ต้อง ใช่ ต้องติดตามรอดูจนเสร็จเลยนะ ทีนี้จะเป็นฮันนี่โทสต์ไม่ได้เลย ถ้าขาดขนมปังนะคะ ขนมปังอะไรก็ได้นะคะ อ่ะเอาจุ่มเลยค่ะ
ต้องเอาไปจุ่มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่จะใช่เหรอคะมามี
ค่ะ น้องแพมก็ตักมาลดมันช่วยมัน โอ้ น้องมาช่วยแล้ว น้องมาช่วย
มาช่วย
เราจะแช่นะคะ นี่เป็นเหตุผลที่หม่ามีใช้จานแบนๆนะคะ มันจะได้วางขนมปังได้เนาะ เราจะแช่ให้ขนมปังดูดนมกับไข่ ดูดให้เยอะที่สุดเลยนะคะ เป็นฟองน้ำเนาะ สมมุติว่าเจ้าขนมปังนี่เป็นฟองน้ำ
เวลาเราล้างจานใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
น้ำล้างจาน หรือฟองน้ำขัดตัวก็ได้
ฟองน้ำ เหมือนสกุชชี่มากกว่า ใช่ไหมคะ
ใช่แต่สกุชชี่เขาไม่ได้เอาไว้ดูน้ำนี้
<laughs> แค่นี้ก็น่าทานแล้วเนาะ ดูสิ ดูสิ
แต่หนูว่ามันยังไม่ค่อยน่ากินนะแต่มันยังไม่เหมือนโทส
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
เหรอ
เห็นไหมคะ จะเห็นว่านมกับไข่เนี่ยมันยุบไปเยอะเลย เพราะมันหายเข้าไปอยู่ในขนมปังเนาะ
ใช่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 อย่างนี้ให้มันกิน
ค่ะ
น้ำเย็น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ใช้กันตอน
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาขนมปังที่เราชุบไข่กับนมไว้มาลงกระทะนะคะ
หนึ่งสอง
แล้วก็
ใช่
จะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยอยู่ที่เนยเลย
ค่ะ นี่คือเนยที่หนูแนะนำเพราะหนูกินแล้วอร่อยมาก
เป็นเนยที่น้องแพมชอบที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ปกติหนูชอบชีสมากกว่าเนยแต่นี้หนูชอบมากกว่าชีส อันนี้ก็เป็นเนยยี่ห้อนี้มันมีอ่านให้หนูฟังหน่อย
ฟอร่า
ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ผมจำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะ แต่ก็มีขายตามห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ ไม่อยากชิม
ทำขนมเสร็จก่อนทำขนมก่อน
ไม่อยากกินเนย
ตักเนยครึ่งช้อนใส่กระทะไปเลยค่ะ
อ๋อนี่ครึ่งยังค่ะ
นั่นแหละค่ะ ได้ค่ะลูก อ๋อ
พอเล็กนี้เรายังไม่ได้ใส่ขนมปังเลย
โอเคนะก็สรุปว่าก็ ช้อนโต๊ะพูนๆนั่นแหละเนอะ เราใส่เนย <laughs> เราเป็นสายนมเนยอยู่แล้ว โอเคค่ะ นี่นะ ดูนะ เห็นไหมคะว่า โอ้ นมมันหายไปเกือบหมดแล้วเนาะ มันเข้าไปอยู่ในตัวขนมปังชุ่มๆนี่หมดแล้วต่อไป
เหรอ
เราจะมาเปิดเตากันนะคะ เดี๋ยวมามีเปิดให้น้องแพมนะ
นี่ใส่ขนมปังยังไงล่ะคะมามีขนมมันเปียกชุ่มตรงนี้
<laughs> มันมีวิธีไฟเบาๆนะคะ
อย่าแรง
ไฟไม่ต้องแรง
แล้วมามีบอกทุกคนหรือยังว่าให้ระวังตอนใช้เตา
ใช่ค่ะ ต้องระวังนะ
ต้องทำกับผู้ปกครองเท่านั้น
ใช่ เพราะนี่ทำน้องแพมทำกับมามีนะคะ
ดูละลายสิคะทุกคน
พอเนยละลายเนี่ยแหละค่ะ
ละลาย
มา เราก็ เอาคุณขนมปัง น้องแพมช่วยคุณแม่ถือกล้องหน่อย
โอเคค่ะตอนนี้น้องแพมเป็นคนถือกล้อง และผมก็ไม่อยากให้กล้องหล่นด้วยดูจากในกระจกนะคะเคสโทรศัพท์มันมีสวยสวย
หม่าม้ากับน้องแพม ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ
ก่อนทำขนมอย่า ลืมล้างมือด้วยนะคะ พยายามอีกครั้งระวังตอนใช้เตาค่ะ
ซูมให้ดูความเนยปุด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 นะคะ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละ
แต่ตอนนี้มันยังไม่เหมือนโทสเลยอ่ะแม่มีระวังมือไหมนะ
ความที่เป็น French toast อะค่ะ มันก็จะแบบกรอบๆ สีออกเกรียมๆนิดนึง แต่ว่าเราก็ต้องระวังอย่าให้มันไหม้นะคะ ดูน้องแพม จ้อง หอมไหมคะลูก
หอมหอมกลิ่นเนยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมปัง
<laughs> ขนมปังนมเนยมาเจอกันเนาะ หอมมาก ดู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 
แล้วไข่ด้วยสิคะขนมปังเนยนมเนยไข่
อ่าใช่
แล้วสีเหลืองๆนี่คือเนยหรือไข่
ทุกคนค่ะนี่หม่ามีกลับด้านขนมปังแล้วนะคะ
หมีกลัว
<laughs> อู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกียมนิดนิดเกียมนิดนิดไม่เป็นไร น่าทานนะสุดยอดเลย แล้วเดี๋ยวเราก็
แม่กระตุกเขาเข้าแมงนี้กับกระทะแล้วก็โยนขึ้นไปแล้วกระทะก็ตกลงมา
โอ้โหจะให้หม่ามีโยนเลยเหรอคะ
ไม่ได้หนูกลัวตกใส่หัว
เออว้าว กินกับไอติมด้วย
คืออันไหนล่ะคะ
เลือกเลยค่ะมันมีรสอะไรบ้างล่ะคะ
หนูไม่รู้จะต้องเปิดดู
มันมี very strawberry กับ macadamia หนูจะรสไหน
สองรสรวมกันได้ไหม
ได้มาเอามา
โอเค
ให้เพื่อนๆด
ตอนนี้นะคะ
ู ว่าโทสเรามาอยู่ในจานแล้วนะ
เราโทสต์ตัวนี้อยู่ในจานตอนนี้นอกจากเราจะรีวิวเนยแล้วเราจะรีวิวไอติม
อ้าว รสแมคคาเดเมียหมด <laughs> ไม่เป็นไรเนาะสตรอเบอรี่นั่นแหละ
ดูสิคะน่ากินน่ากิน หนูซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ
คุณแม่จะพยายาม
อาจจะมีสีดำๆไหม้นิดหน่อย
<laughs> มันอร่อยตรงนั้นแหละ
นี
มามีจะพยายามให้มันกลมที่สุดนะคะ
่ ค่ะ
ถ่ายให้เพื่อนๆดูสิลูก
นี่ไอติม อันนี้เราซื้อจากสเวนเซ่นเป็นรส
Very strawberry
รี
มามีพยายามให้มันกลมแล้วนะไม่กลมอย่าว่ากันนะ
ดูสิคะตอนนี้ใส่เข้าไปแล้ว
ว้าวน่าทานขั้นสุด
ถ้าทานข้าวสุด
โอเค มา Honey toast คุณแม่มีน้ำผึ้งด้วยนะ แต่นั้นได้โชว์น้ำผึ้งหน่อย
นี่น้ำผึ้ง มันจะรีวิวทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี
อะไรอร่อยเราก็ต้องบอกเพื่อนๆใช่ไหมคะ
่
โอ้ โอ้ ว้าว
ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ น้ำผึ้งย้อยเต็มเลย
ก็ทานกับน้ำผึ้งแล้วก็พวกผลไม้เปรี้ยวๆใช่ไหมคะแต่เราไม่มีเราก็ใช้ไอติมสตรอเบอรี่แทนเนาะ
มันก็เปรี้ยวเหมือนกันน่ารักค่ะแต่มีเนื้อสตรอเบอรี่ข้างในอีกด้วย น่ากินหนูอยากกินแล้ว
น่ากินอีกแล้ว
เดี๋ยวมากินโชว์เพื่อนๆเดี๋ยวหมุนโชว์เพื่อนๆ วิไอติมขยะ
อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากๆแน่นอนค่ะเพื่อนๆน้องๆลองทำกันดูนะคะ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Pony Pam ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้มีเพียวน้องแพมขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันนะคะ